ที่จัดการกับโควิด -19 ให้กลายเป็นหวัดกระจอกคือต้องฉีดวัคซีน
วัคซีนเนี่ยเป็นกลไกเป็นอาวุธ
Next normal ที่เราฝันถึงเนี่ยอยู่ในมือทุกคน ตัดสินใจหรือยังว่าเราจะฉีดวันที่เท่าไหร่
ป้องกันตัวเราเอง ป้องกันคนในครอบครัวคนที่เรารักนะไม่ให้ติดเชื้อโควิด
ด้วยระบบที่ออกแบบไว้เนี่ยปลอดภัยมากกว่าการฉีดวัคซีนครั้งไหนๆในประเทศไทยเลยครับ
และการฉีดวัคซีนเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นยังน้อยกว่าที่ผมข้ามถนนที่สีลม วิกฤตครั้งนี้จะแก้ปัญหาได้ด้วยวัคซีน วัคซีนเท่านั้นที่จะมายุติภัยพิบัติหรือโรคร้ายอันนี้ได้
เมื่อฉีดวัคซีนปุ๊บเนี่ยนะครับโอกาสที่จะติดโรคลดลงทันทีครึ่งหนึ่งแล้วยิ่งตามติดไปนานๆเนี่ยภูมิต้านทานมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อภูมิขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันปลอดภัยมากเลย
ผลข้างเคียงรุนแรงเนี่ยไม่พบเลย ส่วนที่เราได้ยินข่าวนะครับจากอังกฤษหรือยุโรปเนี่ยเป็นภาวะลิ่มเลือดอุดตันชนิดพิเศษซึ่งอันนี้เจอน้อยมากๆภาวะนี้รักษาได้ แล้วในประเทศไทยก็ยังไม่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันชนิดพิเศษที่ว่านี้เลย
ที่เป็นแผลนะคะประมาณ1ในแสนที่จะเป็นไข้ปวดบวมแดงร้อนเนี่ยมีไม่ถึง 10% เอง ถ้ายิ่งไข้สูงนะคะภูมิคุ้มกันจะขึ้นดี มันแสดงถึงปฏิกิริยาของร่างกายตอบสนองต่อวัคซีนไม่ต้องตกใจทุกอย่างปลอดภัยประมาณ 1-2 วันแล้วก็จะเป็นปกติ ในระบบที่เราให้วัคซีนจะต้องมีเจ้าหน้าที่ชุดช่วยเหลือนะคะอุปกรณ์ยาอย่างเต็มที่ใครก็ตามที่ได้รับไอ้พวกสื่อสารมาทางโซเชียลมีเดียว่าฉีดวัคซีนแล้วมีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ตรวจสอบร้อยทั้งร้อยเหล่านี้เป็น fake news หมดเลย
ที่คนพูดเยอะๆเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยแต่ความเป็นจริงคือการทดลองแต่ละตัวเนี่ยเขาไม่ได้ทดลองในสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันเปรียบเทียบตรงๆไม่ได้
เราควรดูในชีวิตจริงที่ได้มีการฉีดในวงกว้างแล้วในหลายประเทศ ของอเมริกาก็เป็นไฟเซอร์โมเดอร์นา ของอังกฤษเนี่ยเป็นแอสตราของจีนคือซีโนแวคแต่ละประเทศเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันก็คนป่วยน้อยลงตายน้อยลง
ประสิทธิภาพมันพอๆกันนะคะที่สำคัญคือฉีดให้ได้มากๆ
ความสำคัญอยู่ที่ทำอย่างไรที่จะฉีดให้ได้มากที่สุดนะและเร็วที่สุดไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามไม่แตกต่างกัน
นะให้มันเรียบร้อยไปเลยนะครับนั้นอย่าลังเล
ไปถึงแล้วมีอะไรฉีดเลย
เพราะว่าพอเรามีภูมิปุ๊บเราจะป้องกันภาวะเจ็บป่วยรุนแรงที่ต้องเข้าโรงพยาบาลที่ต้องนอน ICU ที่ต้องเสียชีวิตได้
ถ้าเราปล่อยให้ระบาดเราจะเอาไม่อยู่ แต่ตอนนี้เรามีวิธีการที่ป้องกันที่จะช่วยให้โรคมันลดลงปัญหาหมดไปได้ด้วยการฉีดวัคซีน